ก็ขอเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่ชมอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ ค่ะก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะคะที่ปักหลักพักค้างเพื่อรอญาติเราที่จะมาที่ลุงกำนันจะรวมนะคะเรียกรวมค่ะก็มาให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะบทเพลงแรกนะคะ สัญญากับใจค่ะ จะไม่กลับหลังถ้ายังไม่ได้ ดี เอ่ยถ้อยคำนี้ ต่อหน้าแม่พ่อวันจากสาบานผ่านฟ้า สัญญาต่อดินถิ่นรัก ก่อนลามากู้ชาติหนักปักหลักสร้างตัวเมืองไกล เหนื่อยยากเพียงไหน ย้ำใจ ให้ ทน ลำบากเหลือล้น สู่ใต้ชายคาเมืองใหญ่ หลายคราวอ่อนล้า หลับตาเห็นความยากไร นี่สินภาระยิ่งใหญ่รอให้กลับไปไถ่ถอนดังนกไรโคนบินร่อนในดงคอนกรีตละครชีวิตถูกขีดด้วยความเดือดร้อน ให้สู้ทุกฉากจากตื่นถึงหลับตานอนปลอบฝันสักวันคืนคอนเสริมใจให้มีพลัง จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ ดี เก็บถ้อยคำนี้จดไว้ในใจทุกอย่าง บอกแม่ให้รอบอกพ่อให้คอยความหวัง จะทำให้ฝันถึงฟังเพื่อทางเส้นทางกลับนา ดังนกไรโคนบินร่อนในคอนกรีดละครชีวิตถู กขีดด้วยความเดือดร้อน ให้สู้ทุกฉากจากตื่นถึงหลับตานอนปลอบฝันสักวันคืนคอนเสริมใจให้มีพลัง จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ ดี เก็บถ้อยคำนี้จดไว้ในใจทุกอย่าง บอกแม่ให้ รอบอกพ่อให้คอยความหวัง จะทำให้ฝันถึงฟังเพื่อทางเส้นทางกลับนา ค่ะขอบคุณในเสียงปรบมือนะคะ ถ้าสู้เราไม่ชนะเราก็ไม่กลับนะคะ กับบทเพลงที่สองนะคะ กาสาวอุบลรอรักนะคะบทเพลงนี้พี่น้องเฮาขอไว้นะคะขอบคุณหลายๆนะคะ เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฟังลำน้ำมูลหากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุนบ่เหมือนสัญญาเมื่อคราก่อนนั้น สัญญาฟังมูลฤดูดอกคูณบานเหลืองตระการ สายทานแม่มูลไหลหลังดังทานสวรรค์ ลอยล่องเรือสุขเหลือสัญญาหักมัน บ่นึกว่าจะแปรผันสิ้นแล้วสวรรค์แห่งลำน้ำมูลหักบ่จริงทอดทิ้งลืมง่ายน้ำมูลใส แต่น้ำใจหักคุณ นี่ละนอ ใจพ่อคุ น เปลี่ยนเวียนหมุน ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ ร่างไกลพี่คงจำได้ฝั่งมูลหน้า หนาวสาวสู้ ทนร้อนฝนรอคอยข่าวฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้วโน ฮักบ่จริงทอดทิ้งลืมง่ายน้ำมูลใส แต่น้ำใจฮักคุณ นี่ละนอ ใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหมุน ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ ร่างไกลพี่คงจำได้ฝั่งมูลหน้า หนาวสาวสู้ ทนร้อนฝนรอคอยข่าวฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้วโน ค่ะนะคะขอบคุณหลายๆนะคะค่ะเข้าสู่มาตั้งแต่หนาฝนนะคะหนาหนาวจนถึงหนาฮ้อนนะคะ กับบทเพลงสุดท้ายให้กำลังใจนะคะสู่เพื่อชาตินะคะเห็นพลังของพี่น้องแล้วกันนะคะสู่ใดอิหลีนะคะ คนไทยที่รัก อุปสรรคคือยา กำลัง และน้องคอยให้ความหวัง บ่ย่านหยังตัวแล้วอายอดทนไว้ อายอย่าถอย และมีปัญหาเรื่องใหญ่น้อย ประชาชนซอยออกแห้งเข็น สู้ให้รัฐบาลเห็น ว่าเฮานี่เป็น คนจริง แท้ ถ้าชาติยังอยู่ขอให้ลูกสู้เพื่อพ่อได้ไหมก้าวสู่เส้นชัยพี่ใจรวมกันหมายมัน ต้องยอมรับว่าอุปสรรคนั้นก็สำคัญสามสถาบันยึดมั่นและไม่ท้อใจ ขอความรักชาติน้องเต็มไปให้แรงใจเสมอ หากอายต้องเจอคนผ่านที่มาวุ่นวายให้อายสู้เขาอย่ายอมยกชาติให้ใครเพราะรับคนโกงบ่ได้ ด้วยใจมอบให้ หมดแล้ว หัวใจแป้วบัดยามได้ฟังคนเขาใส่หัวใจแป้วบัดยามได้ฟังคนเขาใส่ว่าบ่ไหวอายสู้เขาบ่ได้อย่ายอมแพ้ยกธง คนดีต้องบากบั่นจริงๆจะไม่ทอดทิ้งเมื่อมีกำแพงใจ แค่คนเขากลขอบอกไม่ถอยรำไป แค่คนเขาบนฝากบอกไม่ขอลาไกลหากเรารักชาติจริงใจอยากให้ไอ้ทรนง ยืนยงให้คนโกงเลิกลา มีมานะหัดนิสัยรู้ปลดปลง มีกำแพงยักษ์ทมแหงทลายลงสอนใจให้มันคงเพื่อชาติของเราสม ปอง สู้เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ละของคู่สมสาสู้เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ละของคู่สมสามีไผมาเฮาอยู่ฝ่ายถูกต้องคอยได้ซอยสู้ถ้าชาติยังอยู่ขอให้ลูกสู้เพื่อพ่อได้ไหม สู้ได้ไหมทนได้ไหมเมื่อเจอปัญหา ฝ่าความจนยากหากคู่แข่งสร้างแรงศรัทธาสู้ให้ชนะณประชาชนเพื่อชาติไทย เรา เอาแห้งนี่หักเป็นแนวตั้งเอาแห้งนี่หักเป็นแนวตั้งเอาความหวังเฮาสร้างชาติอยู่ร่วมพลังสามัคคีซอยอยู่ สู้ขึ้นหักถนอมเฮาอย่ายอมให้ตกเป็นของคนอื่นต้องหยัดยืนสู้เพื่อพ่อให้ได้ อย่าถอยเด้อใจ นั่งขอร้อง ค่ะขอบคุณเสียงนกหวีดขอบคุณเสียงปรบมือหลายๆนะคะให้กำลังใจทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ซึ้งบุญด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะ
ศิลปินที่นี่นะคะก็เรียกว่าเป็นศิลปินที่กู้ชาติมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
49 บางคนมาก่อนหน้านั้นตั้งแต่พฤษภาธมิฬเลยค่ะน้องอุ๋ม
ค่ะ เป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ตัวจริงเลยนะคะ
ใช่ใช่ อย่างพี่ซึ้งบุญนี่นอกจากที่จะร้องเพลงขับกล่อมให้เราฟังแล้วนะคะตอนเช้าเนี่ยได้ยินว่าตื่นตั้งแต่ตี 2เพื่อที่จะเตรียมทำกับข้าวให้พวกเราทานกันที่ชุมนุมด้วย
ค่ะ อืม